มูเด้อ ก็อย่าให้อยากอายมูซะ
อื
เจ้าเราจะว่าอะไรนะ
ม
บ่ให้ทีเด้อ
ยังเอาแบบที่เลย
เดี๋ยวมันสิให้ลองคอคือบ่เกอไว้เมียสีเด้อ
เนี่ย
กราบไปเกินนะ เกินเนาะ เพราะกูมีอาจารย์เนี่ยเป็นไอดอล
กลับจะเกลือแล้วบอกเข้าไป
ไม่แต่ก่อนใช่อยู่ใช่ไหม
อืม
นี่กูได้ห้องไทยกูมึง
ไม่มีทาง
มาเด้อกินข้าว
แก้วอะไรไหม
ไม่มีทางหรือว่าอะไร
ไม่มีตัว
โอ้พุ่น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 
ถ้าไปเห็นหมู่นั้นเบิ่งนะ
เนี่ย
มันมีกำแพงเพชร
บอลบาป
ทรงกระทรงไก่ตัวนั้นกระทะแห่งเมืองน่ากินจังเลย
มันค่าเดียว มันแคบ
ทั้งสอง
ส่งไปอ่านแต่เขา
ทรงไปหลอกพ่อให้เขาขึ้นหอนนะ
จะเขาคิดถอนหรือบอกเขาจะอยู่เดินเด้อ
อืม สีเขาไปอีกบ่วะนี่
อืม เขาแม่นห่อกระต้มบุญอีกบุญนึงบ่เบิดมาเขาเอาไปนี่
แซ่บบ่ ไม่รู้จะกินอันไหน ขออันไม่เผ็ดก่อน เออฟังอ่ะเที่ยงยังเลยไปคนเดียวมันมันบอกบอกเขาซ้ำ
ไอ
โอ้
มันบอกแต่ว่ามันจะไปศรีสะเกษเนาะ
เออ
หากินไว้
เอาก็จะไปสิเธอให้เรานอนด้วยนะทีนี้เราจะไปนอนบ้านเพื่อนเราไม่ได้นอนนั่นแหละ
ข้าวต้มไม่กินเนี่ย อันนึง
บอกกันนะ
กินข้าวต้มย่อมใจครับ
อืม
ความลับถูกเปิดเผย
เออเดี๋ยวเราจะไปเยี่ยมเธอ
กะอีหลี
ไม่ถ้าเธอไปจริงเราไปเกี่ยวข้าวโพดแถวนั้นจนถึงอี
แกเขา มื้อนั้นไปเนาะ
นู่นแหละนานๆนู่นแหละ
อ๋อ
ไป
ก็จะได้ไปหาดีเลียอยู่
ฮอดกับ ครั้งแรกเลยบ่เคยไปเลยไปศรีสะเกษ
เออเขาจะหุ่นใจอีพ่อไปละบัดนี้ ถ้าได้ผัวรวยรอ
ลงบ่
เขาบ่ได้หูจังว่า
มาบัดนี้
ฮะ
เศร้าหาน้องฮาด
ลงบ่
เออ
อืม
จี พี เอสเนาะ
เขาจะหุ่นใจเข้าบ่
บ่ลงหรอกจี พี เอสแต่ว่าไปไปฮอด
เดี๋ยวสิบ่เบิดจนข้อหักคุณบอก
บ่ไปแต่เช้าได้ข่อยไปบ่ายๆนะกะ
เนี่ยผัวรอผัวรวย
อืม
ว่าจะไปนอนอยู่หั่นแหละ
หุ่นใจเข้าบ่
แน่นอน
ทำหมา
ไปแต่
เนาะ
น่ะเข้า
ถ้าไปแต่เช้ามันก็สิได้กลับนะ
แน่นอนเนาะ
บอ
เออ
สมมติว่าเธอเด็กแต่งงานกัน
ข่อยไปไปฮอดสี่โมงแรกนะ
สมมติว่าเธอเด็กแต่งงานกันนี่เขาต้องใส่ซองให้เฮาเด้
เขาเอาพาไปซื้อเนื้อย่าง ซื้อเนื้อย่างมากินกับเอิญหมู่เล็กน้อยมากิน
เออเราไม่จำเป็นต้องใส่ซองเลยเราต้องใส่ซองให้เราได้นี่
พี่น้องเขาก็หลายเนาะอยู่หั่นเนาะ ข่อยก็บ่
ธรรมดามันต้องบวชในห้องคาถาหนึ่งคนดู
ข่อยก็ไปครั้งแรกก็จักสิว่าได
ไปผู้เดียว
ตอบแทนพระคุณ
ไปผู้เดียวเลยไปครั้งแรกเลย
เดี๋ยวเขาลอยลูกเขาบวชให้นะ
วันนี้ แม่เขาว่าบ่ต้องกลับบ้านดอกนอนนอนนี่ก็ได้เขาปูที่นอนให้อย่างดีเลย
เออ
ปูไว้ปูกับปูไว้หน้าห้องนะเฮียนสองชั้นเนาะ
เราเรื่องเราเรื่องฟัง
เขาก็ไปปูปูไว้หน้าห้องเลยปูสาดไว้หน้าห้องนะ
ฟังเขา
เออ
หน้าห้อง
ไม่ใช่ตรวจไม่ใช่
ประมาณ ประมาณสามทุ่มข่อยกับบ้านในเข้าบ้านเนี่ยข่อยนั่งอยู่หน้าบ้านนั่งอยู่หน้าบ้านนั่นสิหน้าบ้านเขาเนาะมันเป็น
มีเสือกยุทธฟังนั่น
อืม
สั้นเนาะ
ฟังประวัติมือแรกไปหาผู้สาวว่ะ
ข่อยกับว่าข่อยกับว่ากล้าเข้าไปเขาว่าในเข้าไปเนาะ หาตั้งโดนจนเมียเขาแหละเขาไปนอนนะเขาไปนอนข่อยยังเข้าไปเข้าไปแบตโทรศัพท์เบิร์ดเฮาบ่มีหมอได้เอาชาร์จแบตเฮาก็เลยไปขอชาร์จแบตในในหัน
อืม <laughs>
แล้วไม่เป็นไรต่อสกิปต์สินะ
ก็เลย ก็เลยลากสาดลากยังไงไปนอนแต่ว่านอนของของยังสี่เนี่ยแต่ว่านอนอยู่คนละฝั่งเลยนะบ่ได้นอนอยู่ใกล้กันเด้
เออ
เย้ อะไรมึงทองเลยจังไหนวะดิ
เออ
มันกิ่งไปหาหอย
อืม ก็บอกต่อหรอกเราทำนี่แหละ
ขนาดยกคนเราฝากของนี้นี่กินไกลไกลเติบดิ
อืม
มึงต้องไปเบิ่งในห้องหน้าห้องมันก็หมองมันนอน
อืม
ในเฮียนเลย
ของเฮ็ดแล้วใหม่ๆเด้
อืม
มันนี่
ฝากกับท่านในตี
บ่แม่นหน้าต่างไหม ฟังนั่นน่ะเป็นหลังค่าไหมบ้านไหนมีผ้าม่านนั่นเลย ยังมือเศร้าว่ามันเขาเฮ็ดอีหยังกันโอ้แตกบึมๆตีห้าเนี่ย
มันว่ามันเอาบุญ
ตลาดยังมือเศร้า
เอ้ย ทุกคนนี้บ่ได้ยินแล้วเขาปิดฟ้าแล้ว
ก็มืออ่านพ่อแล้ว
เออ
ตีห้าปั๊บปล่อยลูกเลยกลับบ้านเลย
อืม
กลับบ้านเลย
กลับ บ้านในแจ้งทำได้กลับบ้านมา
กลับมาล้างที่
เออ
กลับบ้านดากเลย
บ้านกลับมาล้างที่บ้าน
นั่งกินข้าวเธอเลยอยู่
กลับบ้านเลย อืมไปรอบหลังพี่ยังไม่กินเขา
อืม
อ่ะบอก
มือนั้นว่าเลย
เออ
เจ็ดโมงบ่ไม่ต้องบอกตัวมาให้อ้าย
ครับ เออกลับจะตีหาเลยมันน่ะ
มันเล่าดึงออกดึงออกมันว่าเจ้า
เขาเฝ้ากลับบ้านเลย
เจ้าบอกแม่ไปเด้อว่าอัน เจ้าไปน้ำข่อยมันว่า
กลับมาบ้านได้ จังมือสามสี่มือมันก็นั่งก้นมา เห็นไหม
แล้วแม่ไปตัวแม่นะว่าไปอินซูลินบอกวันนี้แม่
อืม
อืม
ไปคนเห็นอันอันอัน
ไปอุบล
อัน
บินอันเซเว่น
บินเซเว่น
อืม
อืม เซเว่นศรีสะเกษ
ที่เป็นถังขา
บอกนี่
เออ
คืออยู่ถังขาเนี่ย
เอ้ย
ซื้อน้ำลอยขวดหนึ่งที่รถไป
ผมบอกว่า ผมบอกด้วยว่าเจ้าไปน้ำข่อยเพิ่นน่ะเพิ่นให้บอกบอกแม่คนนี้ด้วยว่าเจ้าไปน้ำกันกับข่อยเพิ่นว่า
เนี่ยเขาเขาเก็บเขาเก็บความมาฝากความเลยมีบักบัว มีบักอือบ่หรือบักพริก
บอกพี่
ผู้ใดเก็บฝาก
ไงหมดเก็บฝาก
มันเอาบักทั่วมา
เออ
ไปเรื่อยเลยไปจน
ปิดปากกูแม่ บักทั่วมาเป็นอันถาม
เนี่ยเขายังไม่ชอบปั๊บ
พวกชวดพวกชวดดินนะ
บักทั่วฟันเน่ามันแม่
อ๋อเดี๋ยว
บักก็บักพริก
หูดให้หูดให้มา เอามาปิดปากเขา
บักอื้อบักอื้อนั่นมาเนาะบักอื้อเนาะ
ยังไม่ชอบเลยกลับกลับจะบ้านแจกเลยเฝ้ากลับเลย
บ่ทันมีไผตื่น
อืมครับ
บอก
ยันแม่เขาคุบเอานะ
เออ
บ่คิดว่ากลับมาล้างอยู่บ้านเหรอ
กลับกลับบ้านเลย
บ่ทันได้แห้งอยู่หรอกกลับมาล้างอยู่บ้านเลย
เออ
กลับติดบ้านแจกเลยเฝ้ากลับ
อืม
วันนี้
มานี่
แต่ว่าแต่ก็บ่เคยครั้งแรกที่ว่าที่ไปบ้านผู้หญิงแล้วก็ไปหาพ่อหาแม่เขากันนี่แหละครั้งแรก
เอา สอนอีหยัง
อืม
เคยบ่เคยไป
ปกติมีแต่ไปแล้วก็ไปหาแล้วผัว
อืมสอง
เออครับไปเออแม่นอยู่
ก็ขี่รถน้ำด่างมากสิ
เก็บดูปากสิ
ไปดินไป ครับก่อนมามีแต่ไปแบบไปครับเอออยู่หน้าบ้านไปดูอยู่
มันแสบบ่มันแสบบ่
เอ
แต่ว่านี่
อไปครับหน้าบ้าน
ไม่
กลับมาครั้งแรกแล้วก็เคยเห็นกันครั้งแรกความที่ไป
มันแสบบ่
ติดอ่อนตอนเลยวันนี้สามหมื่นน้ำมาเลย
ก็กลับมานำมา
อีหยัง อดีตโซ่ก็ทันแล้วบ่
เขา
นำมา
ดู
อายุหลายกลัวเขาต้องสอนมันเขาต้องสอนเด็กน้อย
แล้วก็ นำมาแล้ว คอยกันกลับไปส่งบ่งานแต่งพี่น้องเอานะ
สอนให้มันเป็นมวยมันต้องอย่างนี้นะอย่างนี้นะ
อืม
กลับไปส่งเออหลอบกลับไปส่งนี่นะแม่เขาก็เลยบอกว่าไปขอขอ ไปขอขอก็บ่ไปขอลังโดดเลยเพื่อนที่เป็นมันนี่ไปขอมันก็กลับมาหาข่อยอีก
อืม มันก็สิตัดผมบ่
ข่อยก็บ่ไปง่ายนะเขาก็เออเดี๋ยวยากยุ่งยาก
ตัดผมสั้นบ่
เล่นตัว
เออ
เชิง
เดินเชื่องนี่ก่อน
บ่ดอกวันนี้นี่โควิดพอดีโควิดบ่ได้ไปเฮ็ดงาน
โอ้มันเป็นปีบ่ เออ
อืม
โควิดมันก็มาอยู่น้ำข่อยไปขอกับอะไรบ่ล่ะคนเขาบ่ให้ไปไสมาไสอยู่อยู่เป็นปีก็บ่ได้ไปขอแค่ว่าเขาบอกไปขอข่อยบ่ได้ไปขอ
เออ
ขอเทียจนแม่เขาแม่นมานี่บ่ มานี่แหละก็จัง ไอ้มานี่ก็โดนตั้งโดน
อิ่มแล้วว่าลูก ไปขอได้แล้วลูกเอ้ย
ก็จังไปขอ อืมก็จัง
อ๋อ
บ่ดอกก็สิเอาลูกเขาก็เลยให้ไปขอ
ไปขอ
เขานำมาซ้ำหมดนำมาซ้ำ
จังไปขอละ
ซ้ำหยัง
นี่มันก็กลับมันก็กลับไปเฮ็ดงานงานไหนบ่พออาทิตย์ก็กลับมาก็อยู่ยาวซะก่อนสิข่อยว่ามันสิบ่กลับมาอีกเว้ย
นั่นแน่ มึงก็โทรหารถตู้เขาบอก
ดีใจเบิด กลับมางานแต่งอบตแหละพี่ไส้ดมเนี่ยมากับมาอยู่ยาวเลยมัน มาหนาเลย
มันอะไร
มันไปหาเขาก่อนเด้อเขาไม่ได้ไปหามันก่อน
ไม่ได้คิดว่าสิได้ไม่ซ้ำดีดีไม่ได้คิดว่าสิได้
เพราะว่าตอนนั้นนี่ ตัวเลือกหลายวะมีในสต็อกอยู่เพียบ
บอ งดนี่แต่งงานมันมันต้องใส่ซองให้เฮาเด้
อัง
ถ้าเฮาบ่หล่อมันไหวมืออีมือเฮาไปเก็บของนั่นอีแคทนั่นมันไปอัดลานแล้วเด้นี่เนาะ
มันผิดกัน
มันคิดกันมื้อนั้น
เครียดมาแห้ง
เฮาโทรโทรเขาต้องแชทเฮาหล่อมันไหวอันนี้เขาเครียดให้กัน
อืมทีนี้ไป
อืม
แมนหมู่เจ้าน่ะจักสิมาหาแม่หยังบ่ซั่นเขาได้ไปได้
ใส่ได้
เออ
ผัวใหม่บ่แห้งโอ๊ย
ไปโลด
วันนี้มึงต้องแต่งงานมึงต้องมาใส่ซองให้อายเลยมึงจะไม่ได้บ่เกิน เออ
เป็นยังบุญจัก
เจ้าน่ะต้องใส่ข่อยขึ้นข่อยสิไปบ่แห้งสิมันดูดไป
มันเป็นมันเป็นบาปเป็นกรรม
เอา
เป็นบาปเป็นกรรม
เลยว่าจะมาเกิด อีหลี
มันว่าตาย
เก็บเสื้อผ้าแล้วได้ดิมันสิไม่มาหับเลยมามามันจะกลับบ้านเครียดแห้ง เครียดนะมันไปกินก๋วยเตี๋ยวบอกว่าเกิด
เกี่ยวมันก็พิษกันดูจนมันบอกบอกมันก็บอกแมนมาหับหลายรอบอยู่เลย
บ่แมน
เอ้ย
อืม
อันนี้ต่อไปก็จะเป็นเธอเครียดในกัน
บัเนียนแต่ว่าแม่มันก็บอกมาหับไปเคลียร์
บ่เครียดดอกรุ่นนี้
บอก
ฮะ
เกี่ยวอะไรกันย้อนกินก๋วยเตี๋ยวเนี่ยนะ บ่แมน
เรื่องนั้นดอก
เอามือจกปากกับบ่กัดดอกรุ่นนี้
เอามาเดี๋ยวมา
สีเขาไอ้เปล่าเนี่ย
อืม
ชัดชัยสิแบบ
เฮ้ย
ไปย่ำใดกะเข้ากัน
มา แข้งค่ะแข้งแข้ง
มันนี่ก็ได้ไปขอแหละไปขอไป
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะชัดชัยเป็นว่าหืม
ขอ เดือนกุมภาเนาะไปขอมา
เฮ้ย
ไปขอ
หืม
เอา
มือให้เขาไปขอวันที่สิบสอง
เธอ
เขาบอกซอกัน
สิบสองกุมภา
เธอดูหน้าฉันสิ
สิบสองกุมภาโอ้ยอีกสองมือ
ขนมหมาว่าไงชัดชัยนะขนมหมา
ฉลองพอดีเลย
ถามยังตอบเบิด
วาเลนไทน์
ถามยังมันบอกเบิดเลยขนมหมาสำนัน
สิบสองกุมภา
ขนมมา
ห้องเนี่ยบอกสู้เธอฟัง ฮัลโหล
ฮึ่ม
ค่ะ
อ้าวนี่ท่านอ่านหนังเรื่องนี้ก็มีสมีแหละครับ
อืมอันนั้น
มันต้องจบหมดเลย
จบแล้ว
เอา